ทางฝั่งตะวันออกก็ต้องระวังชายแดนเพื่อนบ้านทางใต้ระวังระเบิดขณะที่ภาคกลางระวังน้ำนะครับหลายพื้นที่น้ำท่วมสูงกว่าในระดับนี้มานานกว่า สามเดือนแล้วนะครับ ไปดูภาพที่บางบาลที่อยุธยาครับน้ำท่วมสิบหกตำบลหนึ่งร้อยเอ็ดหมู่บ้านประชาชนได้รับความเดือดร้อน หกพันสามร้อยแปดสิบหก ครัวเรือน ระดับน้ำหลายชุมชนตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะครับจะบอกว่าสามเมตรแต่ดูจากภาพเนี่ย สองถึงสาม เมตรนะครับ บ้านหลายหลังชาวบ้านไม่สามารถเข้าไปอยู่ได้นะครับเพราะว่าเป็นชั้นเดียว น้ำก็มิดหลังคาครับชาวบ้านบอกว่าน้ำขึ้นลงพื้นบ้านเนี่ยสามรอบเป็นแบบนี้ทุกปี ที่นี่เป็นพื้นที่รองรับน้ำก่อนที่จะเข้าสู่กรุงเทพพอน้ำมาก็รีบเก็บเข้าของเครื่องใช้ยกไว้บนที่สูงก่อนที่จะอพยพครอบครัวไปอยู่กับบ้านญาติ เขื่อนเจ้าพระยาชัยนาทครับโครงการระบายน้ำเข้าสู่พื้นที่ท้ายเขื่อนในอัตรา สองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มวลน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังคงส่งผลกระทบกับชีวิตชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับ ขณะที่ทางรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์ครับวันนี้ก็นำคณะเปิด กิจกรรมฟิกอิตจิตอาสาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่วัดโบสถ์บ้านกระทุ่มอำเภอเสนาอยุธยาดูแลประชาชนพร้อมกับที่จะ พิจารณาเยียวยาโดยเตรียมจัดงบช่วยเหลือประชาชนที่ถูกน้ำท่วม เก้าพัน บาทต่อครัวเรือนนะครับพร้อมมอบในอำเภอหน่วยงานในท้องถิ่นสำรวจบ้านประชาชนที่ถูกน้ำท่วมเสนอผู้ว่ารวบรวมตัวเลขช่วยเหลือเยียวยาส่วนการแก้ไขปัญหาระยะยาวรัฐบาลก็เตรียมจัดงบประมาณและจัดหาสถานที่สร้างแหล่งกักเก็บน้ำในพื้นที่รับน้ำซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการดำเนินการ ขณะเดียวกันคณะกรรมการอาชีวศึกษาก็ได้นำองค์ความรู้ด้านวิชาชีพเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประสบภัยนะครับ ซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าการสร้างสุขาลอยน้ำหรือ ประดิษฐ์อุปกรณ์ช่วยเหลือชุมชนในภาวะน้ำหลาก สุขาลอยน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวบ้านต้องการมากที่สุดนะครับเพราะว่าจะช่วยให้ชาวบ้านใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยถูกสุขอนามัย ขณะที่ชาวบ้านนะครับทั้งอยุธยาชัยนาทที่ได้รับผลกระทบบอกเป็นเสียงเดียวกันครับถึงการที่รัฐบาลจะช่วยเยียวยา ครัวเรือนละ เก้าพัน บาทว่าก็ไม่แตกต่างจากเดิม แต่ได้ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คงจะนำเงินไปใช้ในการดูแลวัสดุอุปกรณ์ประตูหน้าต่างที่จมมิดบวมโก่งเสียหายครับ
เอาซ่อมได้เฉพาะเอาซ่อมเฉพาะส่วนที่ได้เงินมา
อืมใช่ใช่ใช่ อ่าก็ซื้อเสาปูนซื้ออะไรก็ว่าปะใช่ไหม
ครับผม
มันปกติแล้ว
ก็คือถ้า ถ้าเกินเก้าพันก็เอาไว้ก่อน
ก็คิดว่าไม่ถึงเก้าพันหรอกเอาไว้ใช้มั่ง
อืมก็จะพอเหลือใช้บ้าง
ก็ยังดีดีก็ไม่ได้
ดีกว่าไม่ได้
อ่า
ครับผมเก้าพันถือว่าโอเค
ใช่
อันไหนไม่จำเป็นยังไม่ต้องซ่อมแล้วท่วมมากี่วันแล้วฮะเนี่ยที่นี่
อืม โอ้โหเป็นเดือนแล้วนะ
ไปดูภาพจากทางดาวเทียมจิสด้านะครับทีออสองเนี่ยก็ให้ได้เห็นนะครับว่า จิสด้าได้เปิดเผยจากทางทีอสนะครับมีท่วมขังอยู่ในบางส่วนสามจังหวัดภาคกลางอยุธยานครสวรรค์พิจิตร สองแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อย ไร่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรชุมชนเส้นทางคมนาคมนะครับสีก็อาจจะแตกต่างกันออกไปบริเวณสีดำแสดงว่าเริ่มที่จะเน่าเสียขณะที่สีน้ำตาลเนี่ย จะเป็นน้ำประปาที่เป็นน้ำที่ปนมากับตะกอนแล้วก็เป็นโซนที่มีน้ำท่วมแบบน้ำไหลส่วนมากก็จะเป็นพื้นที่ใกล้ลำน้ำซึ่งก็ เรียกได้ว่าภาพทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกนำไปส่งประเมินสถานการณ์ต่อไปครับ